สระในตำนานครับสระในตำนานโบราณแทบช็อกครับผม สูบสงสัยจะขุดลอกแล้วครับนี่ ดูมาโคตะเคียนครับ ตำบลโคกตะเคียนอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ครับผมสระตำนานนะครับนี่สระนี้ สระโบราณนะครับ แต่ว่าขุดลอกมาเป็นสระสมัยเก่า ดูครับ ได้ปลาเยอะไหมนะ ทำไมมีคนหาปลาแค่สองคนครับ เขาไม่ได้เอาปลาป่ะครับ เขาเอาแล้วป่ะ เอาวันไหนเมื่อวานเอาวันไหนครับ บ่โอ้น้ำเขาจะขุดลอกป่ะครับ เขาจะขุดใหม่ป่ะ เอาก็เห็นขุดหลายครั้งแล้วเนาะครับ อันนี้สระโบราณนะครับ เขาจะขุดใหม่อีกแล้วบ่ ก็ยังเห็นขุดใหม่ขุดอีกเนาะ อ๋อจะทำให้มันดูดีบ่ ทำให้มันใหญ่ๆกว้างๆบ่ อ๋อครับครับได้ปลาเยอะไหมครับขอดูหน่อยครับ โอ้ได้คนละตัวสองตัวครับ ตอนที่เขาเอากี่วันแล้วนี่
ไม่รู้ครับนี่ผมก็ไม่รู้ตอนแรกก็ว่าจะขายคนละ20แต่เห็นเงียบเลยทีนี้มาดูเพิ่งมาดูนี่มันบอก
ป ลาไม่มีบ่เนาะ
ครับไม่รู้เขา
โอ้แต่น้องใหญ่เนาะ
ครับ
โอ้แต่มันทำไมเขาจะขุดลอกใหม่อย่างลึกเลยเนาะนี่ทีนี้
เขาจะลอกเขาจะทำตรงนี้เป็นที่เป็นขายตลาดนัดอย่างนี้นะ
โอ้ ก็จะทำอย่างดีเลยบ่
ครับครับเขาจะเคลียร์ดินให้กว้างเป็นที่ เปิดขายตลาดนัด
โอ้มีแต่ขี้ตมเลยเนาะเนาะใส่โอ้ยากอยู่เนาะไม่มีปลาดู
ครับ
ถ้าจะไม่มีสู้ห้วย ไอ้น้อยๆไม่ได้เนาะ
ครับ
ตัวน้องอย่างใหญ่เลยไหมโอ้
ครับเขาจะลอกใหม่
น้องใหญ่เลยนี่นะ
แล้วเขาทำเป็นที่ตรงนี้กว้างไง
โอ้โลกนี้ไม่ธรรมดาเนาะโลกใหญ่เนาะโลกใบนี้ใหญ่เนาะ
ครับ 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 ครับ
โลกใบนี้ก็ดีอยู่แล้วแต่คนก็ยังอยากไปดาวอังคารเนาะ ว่าไหมครับ อยู่โลกเราก็ดีแล้วเนาะยังจะไปพากันไปดาวอังคารอู้เดือดอู้อู้ อู้ อู้โอ้โชว์หน่อยโชว์หน่อย โชว์โชว์โชว์ โชว์ปลาหน่อยโชว์หน่อย โอ้ปลาอะไรเนี่ยตัวใหญ่ โอ้ตัวใหญ่ครับปลาอะไรครับ โอ้ตัวใหญ่เลยนะ โอ้ตัวใหญ่เนาะตัวใหญ่ปลาอะไร โอ้ตัวใหญ่ครับ โอ้น้องนี่โอ้มีปลาทั่วละนี่ เจอคนได้ก็ได้ขี้ตมมันเยอะเนาะ
ครับ
นี่เขาใส่มองรัดด้วยนี่ ดูครับผมโอ้นี่เนาะ ดูครับดูครับ โอ้นี่เอาไปแกงใส่ไข่มดแดงเลยเด้อ
ครับแพง
โอ้ครับ โอ้จะได้แต่ละตัวไม่ได้ง่ายเลย
ครับ
โอ้น้องอย่างใหญ่เลย
อืม ตอนแรกก็
มาไม่ทันเขาหวานเขาเอาไปนะ
ได้ยินก็ว่าจะสูบแล้วว่าจะขายเหละ20คนละ20อย่างนี้นะคือยังเงียบเลยทีนี้
แล้วเงียบไปเลยป่ะ
เงียบไปเลยอย่างนี้เห็นก็หวานนี่
หรือว่าปลาไม่มีบ่หรือยังไง
ก็ ไม่รู้มันก็มีเลยเห็นก็ได้อยู่ ตก คนเขาตกเขานี่วะเขาว่า
โอ้ ดูว่าขนาดรถขุดทำไมขุดแล้วน้องน้อยเนาะ
ครับ
ทำไมขุดแล้ว ตรงนี้ มันแคบเนาะ
ครับแคบก็จะทำเป็นที่ขายเป็นเปิดเป็นขายตลาดนะ
สงสัยจะเต็มนี้เนาะเต็มถนนนี่เนาะ
ครับครับครับเขาจะทำติด
เขาก็จะขุดทำพื้นเอานี้เอาลงไปอีกเนาะนี่
ครับ ครับครับ
ให้มันตามกว่านี้เท่าถนน
ครับ ครับ
ดู โอ้ดูโอ้ โอ้ ตอนแรกก็นึกว่าคนมาหว่านเต็มไม่มีใครมาหว่านเลย นี่เขาไม่ชอบหว่านแหป่ะเนาะ ผมนึกว่าคนเต็ม